สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับครูเอ เช่นเดิมนะคะในวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์ใหม่ในบทที่สอง รู้จักคำนำเรื่อง ใจหาย มีคำว่าอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ นักเรียนคนไหนอ่านได้แล้วนะคะ อ่านพร้อมครูเลยนะคะ ส่วนใครที่ยังอ่านไม่ได้ อ่านตามครูค่ะ มาดูคำศัพท์คำแรกกันเลยค่ะ หน้าตาของบทที่สองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ คำว่าใจหายนะคะ จอไอใจหออายอหายใจหายค่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะ คำแรกนะคะ คำว่ากอเอาเกาค่ะ กอเอาเกานะคะ ต่อไปค่ะ มาดูคำที่สองค่ะ คำที่สองนะคะ คำว่าฉอแอะแฉะนะคะ ฉอแอะแฉะ มาดู คำว่าบออบอไม่เอกบอ บออบอไม่เอกบอ คำต่อไปค่ะ มาแล้ว ภาพนี้ก็คือคำว่า หออัวหัว หออัวหัว คำต่อไปนะคะ เป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งกำลังจะส่งเอกสารนะคะ ในมือนั้นเขาเรียกว่า ขออาวอขาวไม่เอกข่าว ขออาวอขาวไม่เอกข่าว ไปดูคำต่อไปนะคะ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพนะคะ มีจุดจุดหนึ่งหรือบริเวณหนึ่งนั่นเองนะคะ ที่มีน้ำอยู่ในนั้นนะคะ อยู่ขังอยู่บริเวณนั้นนะคะ หรือว่ามีบริเวณน้ำอยู่แค่จุดเดียวเราเรียกว่า อแองอแองไม่เอกแอ่งนะคะ แอ่งน้ำภาพนี้จะเป็นภาพที่ภูเขาหิมะใช่ไหมคะตรงนี้ค่ะ แล้วก็เกิดหิมะละลายขึ้นมา ก็หรือว่าน้ำแข็งละลาย ก็จะมีแอ่งน้ำเกิดขึ้นนะคะ ภาพนี้ค่ะ ต่อไปเรามาดูคำศัพท์ต่อไปนะคะ คำศัพท์นี้ค่ะ คำศัพท์ภาพนี้มาแล้วนะคะ เป็นภาพของการเปิดอวัยวะโชว์จุดหนึ่งในนะคะ อวัยวะนั้นก็คือคำว่าทองอทองไม่โทท้องค่ะ ทองอทองไม่โท ท้องค่ะ เราไปดูคำศัพท์คำต่อไปนะคะ คำศัพท์คำต่อไปก็คือคำว่าโอบนั่นเองนะคะ ขออโอบอโอบค่ะ แต่งประโยคว่าพี่โอบกอดฉันอย่างนี้นะคะนักเรียน คำว่าโอบก็คือคำกริยาชนิดหนึ่งนะคะ เป็นการบ่งบอกอาการนะคะ คำว่าโอบแต่งประโยคได้ง่ายๆเลย พี่โอบน้อง พ่อโอบกอดฉัน อย่างนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อไปเรามาดูคำศัพท์คำต่อไปนะคะคำศัพท์คำต่อไปนะคะ ก็คือคำว่ากอดกอดนั่นเอง คำว่ากอดนะคะ แต่งประโยคก็ง่ายๆค่ะลูก แม่กอดฉัน ฉันกอดตุ๊กตา นี่ได้หมดเลยค่ะ พ่อกอดฉัน ฉันกอดพี่ ได้หมดค่ะ นะคะ ง่ายๆค่ะ คำนี้นะคะ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งมีกระดาษแล้วก็มีอุปกรณ์คือกรรไกร เขาใช้กรรไกรทำอะไรนะคะ คำศัพท์คำนี้ก็คือคำว่าตัดนั่นเองค่ะ ใช้กรรไกรตัดกระดาษ ตออะดอตัดนะคะ แต่งประโยคตามภาพได้ดังนี้คือ เด็กผู้หญิงตัดกระดาษ ฉันตัดกระดาษ แค่นี้ค่ะ ง่ายๆ ประโยคมีประธานมีกริยากรรมจบค่ะ นะคะ ดูคำศัพท์คำต่อไปค่ะนักเรียนเห็นภาพไหมคะ ภาพนี้นะคะ เป็นภาพถนนใช่ไหมคะ ที่มีมีหลุม มีหลุม มีบ่อน้ำนะคะ เกิดขึ้นแล้วก็มีน้ำเจิ่งนองอยู่ในนี้ใช่ไหมคะ คำศัพท์คำนี้ก็คือคำว่าขังนั่นเองนะคะ ถ้าแต่งประโยคตามภาพก็คือ ถนนมีน้ำขังเจิ่งนองอย่างนี้นะคะ ง่ายมากค่ะ คำว่าขออะงอขังนั่นเอง เราไปดูคำศัพท์ต่อไปนะคะภาพมาแล้วนะคะ อุปกรณ์นี้นะคะ เรียนรู้จักดีนะคะ เพราะเป็นอุปกรณ์ในการทำการเกษตรนะคะ บ้าน บ้านของนักเรียนเกือบทุกคนมีแน่นอนนะคะ ใช้ในการปลูกพืชนะคะ ขุดหลุมนะคะ ต่างๆ อุปกรณ์นี้เราเรียกว่าเสียมนั่นเองนะคะ เวลาเราสะกดก็จะออกเสียงเป็นสอเอียมอเสียมค่ะ อีกครั้งนะคะสอเอียมอเสียม เก่งมากค่ะเด็กๆ เอาไปดูคำต่อไปนะคะคำต่อไปนะคะ ก็เป็นภาพนะคะ ลูกศรชี้มายังบริเวณอวัยวะของเรา ระหว่างเชื่อมระหว่างลำคอกับแขนนั่นเองนะคะ จุดสองจุดนี้เราจะเรียกว่าอะไรมาดูค่ะ มาแล้วคำศัพท์นะคะคำว่าไหล่นั่นเองค่ะหอลอไอไหลไม่เอกไหลเป็นอวัยวะที่เชื่อมต่อระหว่างคอกับแขนนะคะบริเวณนี้ไหล่จะมีสองข้างนะคะ เราแต่งประโยคง่ายๆเลยฉันปวดไหล่ฉันนวดไหล่ให้แม่นี่นะคะง่ายๆเลยค่ะ ไปดูคำต่อไปนะคะ คำต่อไปนะคะก็เป็นภาพถังน้ำใช่ไหมคะที่มีน้ำอยู่เกือบจะล้นออกมาแล้วเกือบจะล้นเลยนะคะภาพนี้จะเรียกว่าอะไรไปดูกันจ้า มาแล้วนะคะภาพนี้ก็คือคำว่าเต็มนั่นเองเต็มก็คือตอเอะมอเต็มนะคะสระเอะเปลี่ยน รูปเป็นไม้ไต่คูนะคะเมื่อมีตัวสะกดก็คือตัวมอม้ามาเคียงคู่สระอะก็เลยกลายเป็นไม้ไต่คู หรือเด็กๆจำง่ายๆคือ เลขแปดเล็กเลขแปดไทยเล็กนั่นเองนะคะไปดูคำต่อไปค่ะ ภาพนี้นะคะเด็กกำลังส่งเสียงสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะคะส่งเสียงอย่างดังมากนะคะภาพนี้ก็คือคำว่า ตะโกนนั่นเองนะคะเวลาเราสะกดก็เป็นตออะตะกอโอนอโกนตะโกนตออะตะกอโอนอโกนตะโกนนะคะ ฉันตะโกน ส่งเสียงเรียกเพื่อน นี่คะฉันตะโกนเสียงดังมากแต่งประโยคง่ายๆแบบนี้เลยค่ะเอามาดูค่ะมาดูคำต่อไป ภาพต่อไปก็เป็นภาพที่มี ผู้คนนะคะหลายคนมากๆเลยนะคะกำลังมานั่งเป็นรวมกลุ่มกันอยู่นะคะภาพนี้จะเกี่ยวกับอะไรก็คือ คำนี้เลยค่ะมาแล้วนะคะประชุมนะคะประชุมการประชุมก็เกี่ยวกับเรื่องงานต่างๆวางแผนร่วมกันนะคะตัวนี้เวลาสะกดก็คือปรอะประชออุมชุมประชุมอีกครั้งนะคะปรอะประชออุมชุมประชุม อย่างเช่น ที่นักเรียน มักจะเจอบ่อยๆในทุกๆวันที่เรามาโรงเรียนก็คือวันนี้ครูติดประชุม วันนี้ครูมีประชุมที่ ห้องธุรการวันนี้ครูมีประชุมที่ ห้องวิชาการนี้นะคะง่ายๆค่ะ ไปดูคำต่อไป คำต่อไปมาแล้วนะคะคำว่า ถล่มนั่นเองค่ะถล่มนะคะเวลาเราสะกดเนี่ยขอสะกดตรงๆเลยนักเรียนจะได้เข้าใจและนำไปเขียนได้ถูกต้องนะคะถล่มถอลอโอมอหลมไม่เอกหล่มถล่มแต่เวลานักเรียนเขียนนั้นจะเป็นถออะถะเขียนคำอ่านนะคะจะเป็นถอถุงสระอะ ขีดหรือเครื่องหมายยติพังนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีคำว่าหอหีบนำ หอลอโอมอหล่มไม่เอกหล่ม ทะหล่ม อันนี้คือการเขียนคำอ่านนะคะ นักเรียน เดี๋ยวเราจะมาฝึกเขียนคำอ่านในชั่วโมงต่อไปนะคะ นี้นักเรียนรู้คร่าวๆก่อน เวลาครูเอสะกดจะสะกดตามตัวที่ เขียนมาเลยนะคะ แต่เวลาเขียนคำอ่านจะไม่เหมือนนะคะ มาดูคำต่อไปกันค่ะ คำต่อไปมาแล้วนะคะ คือคำว่าปางช้างนั่นเองค่ะ ปางช้างก็คือ โรงเรียนของลูกช้างก็คือใบโบกใบบัวนั่นเองใช่ไหมคะ เวลาเราสะกดก็คือปออางอปาง ชออางอช้างไม่โทช้าง ถ้าแต่งประโยคตามภาพนะคะ ก็จะได้ว่าใบบกใบบัว ไปส่ง ใบบกใบบัวไปเรียนที่ปางช้างหลวง หรือแต่งประโยคง่ายๆก็คือภูผาน้ำใสไปส่งใบบกใบบัวที่ปางช้างหลวงนะคะ ง่ายมากค่ะ เอามาดูคำศัพท์คำต่อไปนะคะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ ก็คือคำ ว่า ขบวนนั่นเองค่ะ ขบวนนั่นเอง เวลาสะกดก็สะกดตามรูปที่เขาเขียนมานี่เลยนะคะ ครูจะสอนแบบนี้ แต่เวลาเราเขียนจะเขียนอีกต่างหากนะคะ จะไม่เหมือนนะคะ เวลาเราเขียนคำอ่านจะเขียนอีกแบบหนึ่ง แต่เวลาเราสะกดคำครูจะแบบนี้เลย ง่ายต่อการ เขียนด้วยนะคะ นักเรียนสะกดยังไงเขียนอย่างนั้น ขอบออัวนอขบวน ขอบออัวนอขบวน แต่เวลาเรียนเขียนคำอ่านปุ๊บจะเป็นขอไข่สระอะ ขีด บอใบไม้ สระอัวลดรูปเหลือแต่วอแหวนใช่ไหมคะ แล้วตามด้วยนอหนู แต่เวลาออกเสียงก็คือเป็นบออัวนอบวนนั่นเองนะคะ ค่ะ ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราจะติดตามการเขียนต่อไปนะคะ คำอ่านค่ะ มาดูคำต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะ เป็นการเขียนสะกดคำนะคะ ให้เรียนทำลงในสมุดภาษาไทย เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ วันที่เรียนก็คือวัน พุธที่ สี่ เดือนสิงหาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวบรรจงเต็มบรรทัด จากนั้นแล้วเมื่อเขียนวันที่เสร็จแล้วนักเรียนเขียนโจทย์ตัวนี้เลยค่ะ เขียนโจทย์คำว่าเขียนสะกดคำ ตัวนี้เลยค่ะ นี่คือโจทย์นะคะ เขียนสะกดคำแล้วต่อมาก็เขียนข้อที่หนึ่งเลย ข้อที่หนึ่งก็คือคำว่าเก่าใช่ไหมคะ เราสะกดยังไงเราเขียนอย่างนั้น กเอาเกานะคะ กอกขีด อเอาเอา ก็จะได้คำว่ากเอา แล้วก็เป็นคำว่า เกานั่นเอง เวลาเราเขียนนะคะ พยัญชนะกับสระต้องมีตัวออ่างมาเคียงคู่ด้วย ต่อไปข้อต่อไปนะครูให้คำว่าข่าวนะคะ เวลาเราสะกดก็เป็นขออาวอ ขาว อ่าจะได้ขาวก่อนขออาวอขาวนะคะ แล้วก็ตามด้วย ไม้เอกนะคะ ไม้เอก มอไอไม้ไม่โทไม้อเอกก็ อเอกก็เอก แล้วก็จะได้คำว่าขาวนะคะ ขออาวอขาวไม่เอกขาวนั่นเองนะคะ ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ ให้เรียนสังเกตดูดีๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรียนตรวจสอบก่อน แล้วก็ไปฝึกอ่านด้วยนะคะ คำศัพท์ที่ครูให้มาวันนี้นะคะ วันนี้ก็ขอฝากแบบฝึกหัดไว้ให้กับนักเรียน แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ จะเป็นอะไรนั้นติดตามตอนต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ